สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะเกดจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาในหลวงร.9ครบ3รอบนะคะพี่ปี2506เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ปลุกเสกพิธีใหญ่เข้มขลังมาก สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกัน วัดพญาตนะคะพี่จังหวัดอยุธยาปี2544นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดง ตอกโค้ดด้านหน้านะคะพี่ปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะคะพี่สภาพสวยเดิมน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหูยาน หลังจปรนะคะพี่ รุ่นปืนแตก วัดราชบรพิตรนะคะพี่ปี 2513 ปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะพี่เข้มขลังมาก สภาพสวยนะคะพี่น่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธ25 ศตวรรษนะคะพี่ปี 2500 เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ปลุกเสกพิธีใหญ่ เข้มขลังมากนะคะพี่น่าบูชาสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่700นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยมากนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่กระไหลทองสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญนะคะพี่ หลังท่านเจ้าคุณนรนะคะพี่วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพ ปี 2513นะคะพี่สภาพสวยมากปลุกเสกดีน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นบัลลังก์ทรัพย์เศรษฐีหลวงปู่ที สมทบทุนสร้างที่พักสงฆ์ บ้านกระต่ายด่อนนะคะพี่จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ตอกโค้ดด้านหน้า และหมายเลขด้านหลังนะคะพี่ สภาพสวยเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะราคาถูกมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จคะแนน หลังตาแผ่นดินนะคะพี่หรือสมเด็จเผ่า เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะพี่ปี2495หายาก ดูง่ายน่าบูชามากนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผง หลังตาแผ่นดินนะคะพี่หรือสมเด็จเผ่า พิมพ์ใหญ่นะคะพี่หลวงปู่นาควัดระฆังปี2495หายากดูง่ายนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์น่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ปี2518สภาพสวยมากน่าบูชานะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ปี 2516นะคะพี่สภาพสวยเดิมดูง่ายหายากน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 5,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ฤาษีเนื้อดิน หลังยันอุนะคะพี่เก่าไม่ทราบที่ สภาพสมบูรณ์นะคะน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง มงคลเกษมนะคะพี่ 43 ปี ปี 2543 ฝังตะกรุดด้านหน้านะคะพี่ หลังหนู 12 นักกษัตริย์นะคะ หายากสภาพดีน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเสือหล่อเนื้อทองเหลืองลมดำ หลวงพ่อบุญมีนะคะพี่ วัดเขาสมอคอนนะคะพี่จังหวัดลพบุรี สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ สวยเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระชัยวัดหล่อโบราณเนื้อทองผสมลมดำเก่ามากไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณบรรจุกิ่งนะคะพี่ มีกิ่งด้านในนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะพี่ วัดบางกระเบานะคะพี่ปี2508สภาพดีนะคะพี่ปลุกเสกดีน่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ500นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งทิเบต วัดปราสาทปุญญาวาสกรุงเทพนะคะพี่ปี 2506 เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ ดูง่ายหายากนะคะพี่ปลุกเสกดีพิธีใหญ่ น่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,500 นะคะ มีกิ่งด้านในนะคะ 1,500 นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งโภคทรัพย์นะคะพี่วัดสุทัศน์กรุงเทพ ปี 2556 นะคะพี่ เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะคะพี่ต่อโค้ดหมายเลข 57502 ปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะคะพี่เข้มขลังมากน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะ มีกิ่งด้านในนะคะพี่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงปู่ทวด หลังเจดีย์นะคะพี่เลี่ยมพลาสติกเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงวัดระฆังอนุสรณ์122 ปี ปี 2537นะคะพี่กล่องเดิมสภาพสวย เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ เมื่อวานมีองค์หนึ่งนะคะพี่แต่ว่าขายไปแล้วขายดีมากเลยนะคะคนถามถึงเยอะเลยนะคะพี่ นี่เลยนะคะ ปั๊มหมึกรูประฆังด้านหลังนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ใหญ่นะคะพี่ สวยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเนื้อเงินลงยาหลวงปู่สุขยืนนะคะพี่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปี 2559นะคะพี่กล่องเดิมพร้อมใบคาถาจากวัดเลยนะคะพี่ปลุกเสกดีพิธีใหญ่น่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 2,500 นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ 2,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นพระชุดวัดกิจชัยโยจังหวัดอ่างทองปี 2539นะคะพี่ พิธีมหามังคลาภิเษกนะคะพี่ณพระอุโบสถวัดชัยโยวรวิหารนะคะพี่ ครบชุดนะคะพี่3พิมพ์กล่องเดิมด้วยนะคะ ปลุกเสกดีมากเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระแต่ละองค์นะคะ นี่นะคะพี่องค์แรก นี่นะคะพี่องค์ที่สอง นี่นะคะพี่องค์ที่สาม ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ